ตอนที่1สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเทซ่า เอาละฉันจะแนะนำให้พวกเธอรู้จัก นี่คือเด็กใหม่ที่จะมาอยู่กับพวกเธอตั้งแต่วันนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อดานา ฝากตัวด้วยค่ะ ดวงตาสีฟ้าสวยงามเป็นประกาย ผมสีเงินที่ส่องแสงราวกับพระจันทร์ในยามค่ำคืน เธอคือบุตรสาวคนสุดท้องแห่งตระกูลดยุคเอลราด ไดอาน่า ตอนนี้ฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหม หลังจากที่ฉันตายที่คฤหาสน์ของเอลราด ฉันก็กลับมาในวันที่ไดอาน่าถูกพามาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นี่มันเล่นตลกของโชคชะตาใช่ไหม เมื่อวันก่อนหน้าสำนักงานใหญ่ของกิลด์ข้อมูลเทเรนเซียม อะไรที่ทำให้เธอถึงต้องกลับมาที่สำนักงาน วันนี้คือวันที่คุณสัญญาว่าจะมอบภารกิจให้กับฉันนะคะบอส บอสคงไม่ได้ลืมไปแล้วใช่ไหมคะ รีอา สมาชิกระดับสูงของกิลด์ข้อมูลเทเรนเซียม อ้าว ฉันจำไม่เห็นได้เลย บอสคะ ในบรรดาตัวแทนระดับสูงทั้งหมด ฉันเป็นคนเดียวเลยนะคะ ที่ไม่ได้รับภารกิจที่เหมาะสม บอสจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ ภารกิจที่เหมาะสม ไม่ต้องกังวลนะลีอา ฉันจะลืมคนที่มีความสามารถแบบเธอได้ยังไง ฉันแค่ต้องการให้เธอพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มงานใหญ่เท่านั้นเอง พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำธุระเลยต้องออกไปก่อน ทำภารกิจที่ฉันฝากให้เสร็จก่อนที่ฉันจะกลับมา ทำได้ใช่ไหม แน่นอนค่ะ ไว้ใจฉันได้เลย อะไรนะตระกูลดยุคเอลราด บอสมอบหมายภารกิจนี้ให้ฉันจริงๆเหรอ ฉันเองก็คิดๆอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยทักษะของเธอบางทีเธออาจจะทำสำเร็จจริงๆก็ได้ แปลกๆนะ ปกตินายจะมักล้อเลียนฉันไม่ใช่เหรอ พวกเราทุกคนรู้ว่าเธอมีทักษะแค่ไหน แต่ที่พวกเราไม่ยอมรับเธอเพราะหัวหน้าชอบลำเอียงต่างหากเราลำเอียง หาผ้าเช็ดหน้า ช่วยเด็กหลงทาง ถ้านี่เรียกว่าลำเอียงนายจะมารับภารกิจพวกนี้แทนฉันไหมล่ะ เอานะเอานะ ยังไงก็เถอะลีอา ก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าเธอรู้จักกับคนในตระกูลดยุคไม่ใช่เหรอ อะไรของนาย ฉันไปพูดแบบนั้นตอนไหน เธอจำไม่ได้เหรอวันที่เราจัดงานเลี้ยงบรรลุนิติภาวะให้เธอไง วันนั้นเป็นวันแรกที่เธอดื่มแอลกอฮอล์ ฉันจำได้ว่าเธอพูดถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรสักอย่าง ฉันแค่เมาแล้วพูดไปเรื่อยนะ ฉันจะไปเกี่ยวข้องกับตระกูลสูงศักดิ์แบบนั้นได้ยังไง ตายแล้ว ฉันต้องเริ่มภารกิจพรุ่งนี้เช้า ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ โชคดีนะเจสเรียเดี๋ยว ดยุคเอลราด ชายผู้เป็นที่รู้จักในนามของดาบจักรวรรดิราชูเทน ก็อย่างที่เจสพูด ฉันมีสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจลบเลือนกับตระกูลดยุคเอลราดได้ แม้เวลาจะผ่านไป10 ปีแต่ทุกอย่างยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ แววตาที่คมดั่งคมดาบนั่น และการตัดสินใจที่ไร้ความปราณีในครั้งนั้น แน่นอนว่า ความรู้สึกในตอนนั้นจะต้องไม่ได้ส่งผลต่อภารกิจในวันนี้ แขกที่มาเยือนคฤหาสน์คือเป้าหมายของเธอ ไปสืบมาว่าพวกเขาคุยอะไรกันบ้าง ถึงจะเป็นแขกคนสำคัญ แต่ทุกอย่างก็น่าสงสัยเกินไป เขาสำคัญถึงขนาดที่ต้องใช้อัศวินจำนวนมากขนาดนี้เลยงั้นเหรอ แถมบรรยากาศเองก็เงียบสงัดจนน่าขนลุก พวกเขามาคุยเรื่องอะไรกันนะ ถึงต้องทำถึงขนาดนี้ รถม้าของแขกงั้นเหรอ ยินดีต้อนรับ เรากำลังรอพวกคุณอยู่เลย ไม่ใช่ข้ารับใช้ดยุคเอลราดออกไปต้อนรับด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่แขกธรรมดาแน่นอน ฉันจะต้องรีบตามพวกเขาไป ใคร ถ้าเลือกที่จะไม่ตอบฉันจะฆ่าคุณซะ ลูซิโอ เอลราด บุตรชายคนโตแห่งตระกูลดยุคเอลราด ลูซิโอ ในบรรดาจากคนตระกูลดยุคทั้งหมดคุณเป็นคนสุดท้ายที่ฉันอยากเจอ แต่ตามข้อมูลที่เจสบอกฉัน วันนี้ลูซิโอไม่อยู่ที่คฤหาสน์ไม่ใช่หรอ ไอ้เวรนั่นตั้งใจให้ข้อมูลปลอมกับฉันงั้นเหรอ ยอมจำนนซะ หลังจากนั้นก็บอกมาว่าใครเป็นเจ้านายของคุณ ถ้าคุณทำแบบนั้นฉันจะไว้ชีวิตคุณ นี่คือคำตอบของคุณ งั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความเมตตาอีกต่อไป เธอมาที่นี่ทำไม ไม่มีทาง เขาจำฉันได้งั้นเหรอ ไม่มีทางที่เขาจำผู้หญิงผมสีน้ำตาลธรรมดาธรรมดาอย่างฉันได้หรอก นี่มันก็ผ่านมา10 ปีแล้ว เขาไม่มีทางจำได้ เขาเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ฉันไม่อยากให้เห็นหน้าด้านนี้ของฉัน เดี๋ยวก่อน ขอร้องละ หยุดก่อน อย่าเพิ่งขยับตัว เอ๊ะ จับผู้บุกรุกได้แล้ว จับเธอมัดเอาไว้ แย่แล้วสิ ฉันเผลอลดการป้องกันลง รีอา ลูซิโอเรียกชื่อของฉันงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาเกิดขึ้นในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ไม่ได้นะลีอา ห้ามหลับตานะ แต่ว่าฉันเคยบอกชื่อกับเขาด้วยเหรอ รีอา ตอนที่สอง เธอคิดว่าเธอทำแบบนี้แล้วคนอื่นจะยอมรับในตัวเธองั้นเหรอ ฉันไม่มีวันเป็นคนดีสำหรับเธอได้ ดังนั้นอย่าหลงคิดไปเองไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม จำไว้นะลีอา อย่าไว้ใจฉันเด็ดขาด อะไร ฉันยังไม่ตาย ฉันมั่นใจว่ากำลังจะตาย แต่ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกเจ็บตรงไหนเลย มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้ เตียงเก่าๆและผ้าม่านขาดๆมันคือภาพที่ฉันเห็นอยู่ทุกวันในตอนที่ฉันเป็นเด็กและถ้าตัวฉันที่สะท้อนอยู่ในกระจกไม่ใช่ภาพลวงตาก็หมายความว่าฉันได้ย้อนกลับมาในอดีต รีอา ลีอา ฮะเธอไม่ได้ป่วยใช่ไหมฉันเห็นเธอเหม่อๆเธอจะไม่กินขนมปังงั้นหรออ๋อวันนี้ฉันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เธออยากกินหรือเปล่าเอมิลี่เธอให้ฉันจริงๆหรอขอบคุณนะรีอา ฉันยังจำความรู้สึกตอนที่เลือดฉันไหลท่วมตัวได้อยู่เลย แต่ตอนนี้ฉันกลับตอนย้อนมาใช้ชีวิตในอดีต ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องบ้าๆแบบนี้หรอกนะ เฮ้ย ถ้าเธอไม่กินก็เอามันมาให้ฉันดีกว่าโทมัสคนที่วางตัวเหมือนเป็นหัวหน้าของที่นี่แค่เพราะว่าตัวใหญ่กว่าคนอื่นทำไมฉันจะต้องให้นายฮะเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ เธอกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอหุบปากได้แล้ว หรือว่านายอยากให้ผู้อำนวยการได้ยิน แจ็คนายเข้ามายุ่งทำไม นายเป็นคนหาเรื่องก่อนไม่ใช่เหรอทำไมจู่ๆไอ้พวกนี้ถึงได้กล้าต่อปากต่อคำ ขอบใจ ไอ้สารเลวเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ระลีอาอย่าบอกนะว่าเธอจะตามโทมัสไป อะไรนะเรื่องนั้นมันก็แน่เกิดอะไรขึ้นกับลีอางั้นเหรอเธอไม่กลัวโทมัสจะตีเธอเลยเหรอจะว่าไปวันนี้ลีอาก็ดูแปลกๆนะใช่แล้วตอนที่เธออยู่ที่นี่ฉันทั้งขี้ขลาดและอ่อนแอ มันคงไม่ดีแน่ถ้าจู่ๆฉันเปลี่ยนไปในคืนเดียวฉันควรอยู่เงียบๆไปก่อนขอบคุณนะเอมิลี่พอดีฉันเหม่อนิดหน่อยก็เลยลืมตัวไป ฉันหิวจนไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วฉันควรไล่ตามไอ้เจ้าบ้านั่นไป งี่เง่า ทำไมเธอถึงได้ทำตัวงี่เง่าแบบนั้น อะไรของนายจะบอกว่าฉันเป็นคนผิดงั้นเหรอหรือว่าไม่จริงถ้าเธอกินขนมปังแต่แรกเรื่องทุกอย่างก็คงไม่เกิดขึ้น ไอเด็กเวรนายก็อยากโดนดีอีกคนใช่ไหมช่างเถอะเอานี่ไปกินสิ ให้ฉันอะไรถ้าไม่ชอบก็ทิ้งมันไปซะ ไม่ฉันจะทิ้งมันได้ยังไง ปกติแล้วเราก็แทบไม่ได้คุยกันเลยแต่จู่ๆตอนนี้นายกลับมาให้ขนมปังกับฉันแจ็คนายนี่เป็นคนดีจริงๆด้วย วันนี้เธอทำตัวแปลกๆนะ ทุกคนลงไปที่ทางเข้ากันเถอะมีเด็กใหม่มาอีกแล้ว ให้ตายเถอะ วันที่ฉันย้อนเวลากลับมาหลังจากที่ตายในคฤหาสน์ของดยุคเอลลาดคือวันที่ไดอาน่าลูกสาวคนสุดท้องของดยุคถูกพามาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี่มันแค่เรื่องบังเอิญจริงๆใช่ไหม อะไรเนี่ย มีปากเพิ่มมาอีกแล้ว แค่นี้เราก็แทบจะต้องอดอาหารกันอยู่แล้วนะ ถ้าไดอาน่าไม่เคยมาปรากฏตัวที่นี่ดยุกก็คงไม่ทำลายสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ทิ้ง และฉันกับคนอื่นๆ ก็คงจะไม่ต้องมากลายเป็นขอทานในชั่วข้ามคืนแบบนั้น ไดอาน่า อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ถ้าจะโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของไดอาน่าก็คงคิดแบบนั้นได้อยู่หรอก แต่การเอาความโกรธไปลงที่เธอจะไม่ทำให้อนาคตเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เธอยังเป็นแค่เด็กไร้เดียงสา หนูอายุ4 ขวบ4 ขวบจริงๆนะ เธอจำอายุของตัวเองได้ด้วย ดาน่าของเราเป็นผู้ใหญ่จริงๆ เอาละเราไปล้างหน้ากันก่อนดีไหม ค่ะ บางทีนี่อาจจะเป็น โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของฉันกับไดอาน่า ตอนที่3ไดน่าทำท่าชัยโยเป็นหรือเปล่าเอ่ยชัยโย ดาน่าของเราเก่งที่สุดเลย จะเริ่มเช็ดที่หน้าก่อนนะ ผ้าเย็นเกินไปหรือเปล่า ไม่เย็นค่ะ ในชีวิตก่อนไดอาน่าเป็นเด็กที่ขี้แยและร้องไห้ง่ายมากๆ เด็กๆคนอื่นก็เลยหลีกเลี่ยงเธอเพราะกลัวจะโดนหางเลขจากความโกรธของผู้อำนวยการไปด้วย ฉันเองก็ไม่ต่างจากเด็กคนอื่นๆ ฉันก็พยายามสร้างระยะห่างกับเธอเหมือนกัน แต่ไม่รู้ทำไม ไดอาน่ามักจะมาวนเวียนอยู่รอบๆตัวฉันตลอดเวลา ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเธอเป็นภาระ แต่พอเป็นตอนนี้ฉันกลับเห็นใจเธอมากกว่าตัวเองที่เป็นเด็กกำพร้าซะอีก พระเจ้าช่วย ฉันลืมมันไปซะสนิทเลย แต่หลังจากที่ฉันเช็ดตัวเธอเสร็จฉันก็ตระหนักได้ เธอคือคุณหนูจากตระกูลเอลลาดตัวจริงเสียงจริง ผู้อำนวยการนี่โง่จริงๆใช่ไหม เขาคิดว่าเด็กอย่างเธอเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยนะ เอาล่ะต่อไปก็มาล้างเท้ากันเถอะ แผลเต็มไปหมดเลย ดาน่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ พี่สาวจะไม่โกรธ เพราะงั้นดาน่าช่วยพูดความจริงกับพี่สาวได้ไหม จริงเหรอ พี่สาวจะไม่ตะโกนใส่หนูใช่ไหม จริงสิจ๊ะ จริงๆแล้ว ดาน่าเจ็บมากๆเลยค่ะ ต้องเป็นเพราะไอ้ผู้อำนวยการเฮงซวยนั่นแน่ๆ ไม่ต้องกังวลนะพี่สาวจะทำให้มันหายเจ็บเอง พี่สาวจะเป่าฟู่ฟู่เปล่า มันเป็นอะไรที่ดีกว่านั้น เป็นยังไงบ้างหายเจ็บแล้วใช่ไหม ว้าว พี่สาวเท่สุดๆเลย ไม่หรอกเรื่องแค่นี้เอง ฉันดีใจที่ได้เรียนรู้เวทมนต์ต่างๆจากอาจารย์ ถึงแม้ว่ามานาของฉันมันจะน้อยจนแทบจะใช้ประโยชน์จริงๆไม่ได้ก็เถอะ เพราะแค่การใช้เวทรักษาครั้งเดียวฉันก็ต้องใช้มานาเกือบทั้งหมด เอ๊ะ ฉันควรจะเหลือมานาอยู่แค่นิดเดียวไม่ใช่หรอ แต่ทำไมฉันกลับไม่รู้สึกเหนื่อยเลย นี่มันผิดปกติ ขอบคุณนะคะพี่สาว ดาน่ามีความสุขมากๆเลย อุณหภูมิที่แสนอบอุ่นและกลิ่นหอมที่แสนอ่อนโยนจากเด็กตัวเล็กๆ มันทำให้หัวใจที่สับสนของฉันค่อยๆสงบลง พี่สาวเองก็เหมือนกัน พี่สาวมีความสุขจริงๆที่ได้พบกับดาน่า ถึงจะมีคำถามมากมายในใจแต่ตอนนี้ฉันต้องโฟกัสกับเรื่องอื่นก่อน ถ้าฉันจำไม่ผิดอีกหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ดยุคแห่งเอลราดจะมาถึงที่นี่ ในตอนนั้นผู้อำนวยการได้แอบซ่อนไดอาน่าเอาไว้เพื่อขายเธอให้กับพ่อค้าทาส แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกอัศวินคนหนึ่งจับได้ เพราะเหตุนั้นบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ก็เลยถูกทำลายโดยความโกรธเกรี้ยวของท่านดยุค แต่กลับกันถ้าฉันดูแลดาน่าอย่างดีตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่เหลือ และหาหลักฐานการทุจริตของผู้อำนวยการให้ท่านดยุค อนาคตจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน พี่สาวช่วยมาอ่านหนังสือให้ฟังก่อนนอนหน่อยได้ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่มีหนังสือเลยดาน่าของเราอยากฟังนิทานก่อนนอนเหรอจ๊ะ หนูอยากฟัง ถ้าอย่างนั้นพี่จะเล่านิทานเก่าๆให้ฟังนะ พี่สาว หืม นี่คือ มันสวยมากใช่ไหม ฉันสวมมันไว้ตั้งแต่ที่ฉันถูกทิ้งไว้ที่นี่ ฉันไม่เคยถอดมันออกจากตัวเลย เอ๊ะ มันแตกตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันอุตส่าห์เก็บรักษามันไว้อย่างดี ขนาดชาติที่แล้วฉันยังไม่กล้าทำให้มันมีรอยเลยนะ แต่ตอนนี้มัน ถึงมันจะมีรอยแตกแต่มันก็ยังสวยอยู่นะ มันสวยเหมือนกับพี่สาวเลย ฉันสวย ใช่แล้วพี่สาวสวยมากๆเลย พี่สาวดูระยิบระยับไปหมดเลย ไม่เคยมีใครบอกว่าฉันสวยมาก่อนเลย ขอบคุณนะดาน่า เธอเป็นคนแรกเลยที่บอกว่าฉันสวย ถ้าให้พูดตรงๆเมื่อก่อนฉันก็เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่สวยมากๆ ทุกๆ ครั้งที่ฉันมองไปที่กระจกฉันก็มักจะตกใจกับภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยมีใครบอกว่าฉันสวยเลย หรือว่าฉันหลงตัวเองมากเกินไป ฉันเคยได้ยินผู้ใหญ่บางคนนินทาถึงคนอื่นแบบนั้น เพราะถ้าฉันสวยจริงๆ ก็ต้องมีใครสักคนชมฉันไม่ใช่หรอ ในตอนนั้นฉันตัดสินใจเอาเอง คิดว่าทุกคนคงรู้สึกอิจฉาฉัน ฉันพยายามที่จะไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเก็บไว้ในใจและปล่อยผ่านมันไปเงียบๆ จนกระทั่ง สีผมของแอนนี่สวยมากเลย ฉันเองก็อยากได้สีที่คล้ายๆกันจังเลย มันดูมีเอกลักษณ์มากๆ แล้วลิซซี่คิดยังไงกับสีผมของฉันหรอ มันไม่ได้ดูแปลกใช่ไหม ผมของเธอ ริยา ผมของเธอก็สวยและเรียบเนียนมากเลยนะ แต่ผมสีน้ำตาลมันไม่ได้หายากหรอกนะ อะไร ริอา เธอโอเคไหม เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ผมของฉันจะเป็นสีน้ำตาลได้ยังไง ฉันมองเห็นตัวเองแตกต่างจากคนอื่นงั้นเหรอ ตอนที่สี่นี่ทุกคนเห็นผมและตาของฉันเป็นสีอะไรงั้นเหรอ ก็ผมสีน้ำตาลดวงตาเองก็สีน้ำตาลเหมือนกัน ตามนั้นแหละ สีผมของเธออ่อนกว่าฉันแค่นิดเดียวเอง ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลย เป็นตาของฉันเองที่เห็นอะไรแปลกๆ แต่หลังจากนั้นฉันก็ไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ไปได้ เมื่อฉันโตขึ้นฉันก็ได้จ้างจิตรกรวาดภาพเหมือนให้ฉัน นอกจากนี้ฉันก็ยังบอกเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังด้วย แต่นั่นมันก็ผ่านมาสักพักแล้ว ตอนนี้ฉันมีบางสิ่งที่สำคัญกว่าที่ฉันต้องจัดการ ดาน่ากินหมดแล้ว เก่งมากเลยดาน่า คือ เธอยังไม่อิ่มใช่ไหม <laughs> เธอยังเด็กอยู่เลย ฉันเดาว่าฉันคงต้องเสียสละใช่ไหม กินนี่สิ จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะพี่สาว ฉันเองก็หิวอยู่เหมือนกันนะ แต่ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วเรื่องแค่นี้ก็สบายมาก สบายบ้าอะไรเล่า ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันแค่จะมาตักน้ำซักผ้า ทำไมมันถึงได้ยากลำบากขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของผู้อำนวยการ ถ้าเขาไม่ยักยอกเงินแล้วทำระบบน้ำแต่แรก พี่สาวน้ำอยู่ตรงนั้น เอาเถอะ ขอแค่ดาน่ามีความสุขก็พอ ถึงสักที ดาน่าอยู่นิ่งๆ ตอนที่พี่สาวซักผ้าได้หรือเปล่าจ๊ะ โอเคค่ะ สภาพดูไม่จืดเลยจริงๆ ฉันต้องรีบซักและรีบกลับ ฮะ นั่นเสียงอะไร ฮึบ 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 แจ็ค ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคนแบบเขาจะมาแอบฝึกฝนอยู่ในที่แบบนี้ตั้งแต่เด็ก ขนาดเขาไม่ได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสมแต่ก็ยังสามารถออกท่าทางได้อย่างยอดเยี่ยม แต่มันก็สมแล้วล่ะ เพราะแจ็คไม่ใช่เด็กธรรมดาธรรมดา เขาคือคนที่จะกลายเป็นอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต อัศวินผู้ภักดีของไดอาน่า เฮ้อ ไม่สิ นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาชื่นชมนะ <laughs> ด้วยความสามารถในการลอบเร้นของฉัน เขาไม่มีทางจับฉันได้ แล้วเธอจะซ่อนตัวทำไม เอ๊ะ <laughs> นายรู้ได้ยังไง ก็ฉันเห็นตั้งแต่แรกแล้ว ก็น่าจะบอกกันเร็วกว่านี้หน่อยนะ ฉันก็กลัวว่ามันจะรบกวนสมาธินาย ใช่ไหมจ๊ะดานา ทุกครั้งที่เขานึกถึงฉัน เขาจะต้องได้ยินเสียงท้องของฉันแน่ๆเลย แล้วทำไมวันนี้เธอถึงยกขนมปังให้เด็กคนนี้ล่ะ ตัวก็แค่นี้เอง แต่กินเยอะเป็นบ้า <laughs> แจ็คพูดอะไรนะ เด็กๆก็ต้องกินเยอะอยู่แล้วสิ จะได้โตเร็วๆ แบร่ แบร่ เธอคือเลดี้ที่นายจะต้องดูแลในอนาคตนะยะ พูดมากจริง เอานี่ไปกินแล้วหุบปากซะ นี่ไม่ใช่ขนมปังที่นายเก็บไว้กินหรอ นายเอาให้ฉันอีกแล้ว หุบปากแล้วกินมันซะ ถ้าเธอไม่อยากได้วันหลังก็ดูแลขนมปังของตัวเองให้ดีๆสิ เธอด้วยยายเปียก อย่าคิดแม้แต่จะขโมยส่วนของฉันนะ หนูไม่ใช่ยายเปียกนะ พวกเขาทะเลาะกันอีกแล้ว ปกตินายจะมาฝึกที่นี่งั้นเหรอ ฝึก ไม่ใช่หรอก ฉันก็ทำเพื่อความสนุกเฉยๆ นายไม่ได้อยากเป็นอัศวินงั้นเหรอ นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าคนธรรมดาอย่างฉันจะเป็นอัศวินได้ ถ้าเป็นทหารรับจ้างก็ว่าไปอย่าง ถึงจะไม่มีเกียรติอะไรอย่างน้อยก็คงไม่อดตายละมั้ง1 ใน 3อัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิจะไปเป็นทหารรับจ้างเนี่ยนะ แต่จากความรู้สึกของฉันฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วนายจะจบลงด้วยการเป็นอัศวิน เธออย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลย พวกเราเป็นเด็กกำพร้านะ ฉันรู้หรอกนะ แต่ถ้านายพยายามฉันเชื่อว่านายทำได้ ขอแค่นายตั้งใจที่จะเป็นอัศวินจริงๆ นายจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ถึงเขาจะชอบทำตัวแบบนี้ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่เขาเป็นคนดีได้เลย เพราะต่อให้ฉันไม่ได้ดูแลไดอาน่า สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ก้าวออกมาข้างหน้า เพื่อปกป้องไดอาน่าอยู่ดี เขาคือคนที่มีจิตใจของอัศวินอย่างแท้จริง ฉันเดินเร็วเกินไปงั้นเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นตะคริวเลย พี่สาว ดาน่าเหนื่อยแล้ว พี่สาวช่วยอุ้มดาน่าหน่อยได้ไหม เอาละเดี๋ยวพี่สาวจะอุ้มดาน่าเองนะจ๊ะ เฮ้ย เธอจะให้อุ้มอะไรของเธอยายนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยด้วยซ้ำแค่เดินยังเดินไม่ตรงเลย แต่ว่าหนูอยากให้พี่สาวอุ้ม จะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ นี่เธอรออะไรอยู่ ขึ้นมาได้แล้วหืมเธออุ้มเด็กส่วนฉันก็อุ้มเธอฮ่านี่มันวิธีการคิดแบบไหนเนี่ย แจ็คนี่แล้วก็ ถึงนายจะแข็งแรงก็เถอะ แต่ถ้าจะแบกพวกเราสองคนนี่มันก็ ได้เฉย ตอนที่5โชคดีจริง ๆ ที่ไม่มีใครมาเห็นเข้า ขอบคุณนะแจ็ค คงเหนื่อยแย่เลย ไม่เห็นจะเหนื่อยตรงไหนเลย ถึงเขาจะชอบพูดจาไม่ดีแต่เขาก็ยังเป็นเด็กดีอยู่ดีสินะ มาเถอะดาน่าได้เวลาเข้าไปข้างในแล้ว ค่ะพี่สาว พวกเธอ ออกไปที่ไหนมา คุณลุงคนนี้น่ากลัว ในบรรดาคนดูแลทั้งหมดทำไมฉันต้องมาเจอกับผู้อำนวยการด้วยล่ะเนี่ย ฉันไปซักผ้ามาค่ะ เธออายุเท่าไหร่แล้ว8 ขวบค่ะ ทำไมเขาถึงถามแบบนั้น ใช้ได้ รีบๆไปได้แล้ว ถ้าเธอทำแบบนี้อีกข้างหน้าฉันจะไม่ยกโทษให้เธอแน่ พอนายเมานายก็ลืมหมดแล้ว พี่สาว คุณลุงน่ากลัวหายไปแล้วเหรอคะ ใช่แล้วจ้า เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะ วันนี้เรานอนด้วยกันดีไหมจ๊ะ ดีค่ะ หนูอยากนอนกับพี่สาว วันนั้นในอดีตวันที่ท่านดยุกมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หลังท่านดยุกได้ช่วยไดอาน่าและแจ็คที่ถูกขังอยู่ในห้องใต้หลังคา เขาจัดการสังหารผู้อำนวยการในพริบตาและเผาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้จนมอดไหม้ วันนั้นได้ใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าฉันต้องการปกป้องไดอาน่าและเด็กๆไปพร้อมกัน ฉันจำเป็นต้องหาหลักฐานที่ชัดเจนและมอบมันให้กับท่านดยุก ท่านดยุกครับ เราได้ทำการค้นหาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและซอกซอยทั้งหมดภายในอาณาเขตแล้ว แต่เราไม่พบตัวคุณหนูเลยครับ ขยายพื้นที่การค้นหา จากนี้ไปให้สอบสวนเรือทุกลำและอาณาจักรใกล้เคียงอย่างละเอียดดยุคเอลราด เมื่อไม่กี่วันก่อนไดอาน่าได้หายตัวไประหว่างงานเทศกาล ในตอนนั้นฉันคิดว่าดาน่าคงแค่หลงทาง ถ้าฉันกระจายกำลังออกไปอีกไม่นานฉันก็ต้องหาเธอเจอ สหายของข้าตอนนั้นเจ้าเองก็รู้สึกแบบนี้ใช่ไหม เทสข้าได้ยินมาว่าเจ้าไม่ได้กินหรือนอนมาหลายวันแล้ว เจ้ากำลังประท้วงข้าอยู่หรือไง ไม่ใช่ครับ ผมแค่กำลังหาคุณหนูเท่านั้น ใช่แล้วเราต้องหาดาน่าให้พบ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แต่ด้วยสภาพของเจ้าในตอนนี้เจ้าจะทำอะไรได้ ผมจะปรับปรุงตัวครับท่าน ในตอนแรกฉันก็แค่อยากให้เทสมีปัญหานิดหน่อย โดยการให้ข้อมูลเท็จว่าเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งองครักษ์ของคุณหนู แต่ถึงเรื่องมันจะบานปลายกว่าที่คิดเอาไว้มันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะตอนนี้เทสได้สูญเสียความไว้วางใจจากท่านดยุคไปแล้ว เทสและข้าจะเดินทางไปตรวจสอบทางทิศตะวันตก ส่วนเจ้าเริ่มจากทิศตะวันออก นอกจากนี้ขอความร่วมมือไปยังเขามาเรียเอต้าด้วย ครับท่าน ถ้าเข้าใจแล้วเริ่มออกค้นหาได้ เฮ้อ ก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้สะเดาะกลอนประตูแบบนี้ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาซ่อนอะไรไว้บ้าง พวกนี้เป็นบัญชีของค่าน้ำค่าหนังสือค่าของเล่น แค่นี้ก็ชัดแล้วว่าเขายักยอกเงินไปมากขนาดไหน แต่อย่างผู้อำนวยการไม่มีทางที่จะทำแค่นี้ได้ มีสมาธิหน่อยละรีอา ใช้กระแสพลังมานาค้นหาสถานที่น่าสงสัย เจอแล้ว นี่ไม่ใช่พรมธรรมดา มันคือสิ่งประดิษฐ์มีคาถาปิดกั้นการรับรู้อยู่ติดอยู่ ทำไมผู้อำนวยการถึงได้มีสิ่งประดิษฐ์ราคาแพงแบบนี้อยู่ในห้อง สิ่งที่อยู่ใต้พื้นมันต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากแน่ๆ เจอแล้ว ทำไมเอกสารได้เยอะขนาดนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ นี่มันสมุดบัญชีเกี่ยวกับเด็กๆที่อยู่ที่นี่ แต่ชื่อที่เขียนอยู่ข้างๆชื่อเด็กมันดูคุ้นๆนะ ฉันนึกออกแล้ว ชื่อของคนคนนี้ ชื่อที่ฉันเคยเห็นตอนที่ฉันทำงานเป็นสายลับ รายชื่อของอาชญากรที่ทำการประมูลทาส ไอ้เวรนั่น มันทำงานร่วมกับพ่อค้าทาสเพื่อเอาเด็กที่นี่ไปขาย ใจเย็นไว้ลีอา เราไม่ได้มีพลังเหมือนตอนที่ทำงานกับเทเรนเซียมอีกแล้ว ฉันจะต้องสร้างสำเนาเอาไว้ที่นี่ และนำต้นฉบับไปมอบให้กับท่านดยุก ฉันจะต้องซ่อนมันเอาไว้จนกว่าท่านดยุกจะมาถึง เอ๊ะ เลือดงั้นเหรอ?